ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Folk Soldier Overkill นะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Free Fire นะฮะ เป็นเกมในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมา Overkill กัน เราจะเป็นที่หนึ่งในเกม Free Fire ในแมตช์นี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอห้องสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เป็นการเล่น Free Fire ในมือถือครั้งแรกนะ ดูซิว่าจะโหดร้ายขนาดไหน เอาละครับผมตอนนี้อยู่ในหน้าโหลดนะครับกำลังจะขึ้นเครื่องบินนะครับ โอ้โห เครื่องบินมาแล้ว เราจะลงที่ไหนดี เอาเป็นโรงกลั่นเลยแล้วกัน ไปครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าหยุดไม่อยู่พุ่งเหลาลงไปเลย ปรับแสงก่อน เราน่าจะต้องไปหาปืนก่อน โอเคเราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะโอ้โห ตอนนี้นะครับผมได้ปืนแล้วแหละ น่าจะพอใช้ได้ในช่วงนี้ ผมต้องไปหาที่ไหนอีกวะ แมปมันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวเราวิ่งไปสำรวจข้างหน้านะ เผื่อจะมีปืนที่แบบทำให้เรา โอ๊ย เสียงคน เฮ้ย อะไร เฮ้ย เจอคน ทำไมผมยิงไม่โดน แล้วทำไมมันยิงไม่โดนล่ะ โอ๊ย ลูกกระสุนหมดครับ วิ่งวนไปก่อนเจอกระสุนแล้ว เดี๋ยวนะ เขาไปไหนกันแล้วล่ะ เฮ้ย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 ข้างหน้าครับ ข้างหน้า วิ่งเข้าประชิดเลย โอ้มองไม่เห็นเลยนะ อยู่ไกลเกิน กระโดดหน่อย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างไหน ข้างไหน ทำไมผมมองไม่เห็นเลย โอ้เจอแล้ว เจอแล้ว เข้ามาดิครับ Reload ก่อนครับ reload สิครับ นี่เขาอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างไหน เราสามารถดู map ได้ครับ มันจะมี อะไรอะตัวแดงๆนะครับ จะได้รู้ว่าตำแหน่งศัตรูเราอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่แถวนี้อยู่นี่ อยู่นี่ แตกไปดิครับ น้องๆ นี่ อ้าว นี่ไง ไอ้ปืนนะ เขาเล่น ปืนนี้แหละ เราไปไหนแล้วทำไมมองใครไม่ค่อยเห็นเลย ต้องไปหาของนะเนี่ย ผมขอหาของก่อนแล้วกัน ไม่เห็นมีของเลยวะ เฮ้ยข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าผมต้องจัด overkill สัก ตาแล้วแหละเนี่ย ก็โหดสุดๆไปเลยฮะ เจออีกแล้ว สุดยอดนะฮะ กี่คิวแล้ว โอ้โห เราจัดไป4คิวแล้ว อย่าง easy หลอมแหลมมาก ฟุกมากครับเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กระสุนอย่างเยอะ เก็บมา เก็บไว้เยอะๆครับ ขอบคุณครับ ไปต่อครับผม เฮ้ยกระสุน snipe เก็บไว้ เก็บไว้ เผื่อเจอ sniper นะ เฮ้ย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  มีตรงนี้ ตรงข้างหน้าเราเลย อะไรของผมเนี่ยลิ้นพันกันไปหมดแล้ว
พี่เคยเห็นมันโพสต์รูปพ่อมันวันพ่อหรือว่าไปกินข้าวกับแม่วันแม่ไหม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แตกครับน้องๆอุ้ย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  เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ บอกเลยโหดจัด เล่นสกาดีกว่า เอามีดมาด้วย โหดจัดนะครับ ขนาดแบบมือใหม่นะครับผม เฮ้ยนั่นคนอยู่ข้างหน้า เราต้องวิ่งใส่อย่างเดียวนะ อยู่บนเขาครับคน วิ่งไปเลยครับ
พี่ก็พยายามกลับมา
กระโดดยาวๆ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น ไกลมาก เราต้อง รอบคอบนะครับ แต่ว่าข้างนี้มีคนว่ะ เราต้องแบบ สอยดาว โอ้โห ไม่ไหว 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 มันเจอ สอยไม่สิครับ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังเข้า ข้างหลังเข้า ข้างหลังเข้าต้องกลัวสิครับ ทำไมไม่โดน แตกไปดิครับผม บอกแล้ว ระดับ โซเยอร์ overkill แล้วครับ มันก็ต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ ปล่อยให้เขายิงกันไปครับ เราต้องเก็บของก่อน ขอเก็บกระสุนสกาก่อนนะฮะ ไหน ผมยิงตายแถวไหนวะ
เขาจะไม่มีวันได้ด่า
ไม่นะ
ไม่ว่าจะแบบ
นี่หรือเปล่า
หรือแบบที่
น่าจะใช่นะ สุดยอดไปเลย เราเจอคนนะ แล้วทำไมเรายิงไม่ตายวะ อะไรเนี่ย มันต้องตายนะ เฮ้ยนั่น ผมเห็นคน แต่เขาอยู่ไกลมาก ผมไม่สามารถยิงเขาได้
มะนาว เขาว่ายังไง พอดีฉันมีเรื่อง ดีเลย ถ้างั้นเจอกันเย็นนี้นะ ฉันจะแชร์ location ไปให้
เราวิ่งมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มเสี่ยงมาก เราต้องวิ่งเข้าวงแล้วครับ เอาเราอยู่ในวงนี่แหละครับ อยู่ในวงแล้วเหรอครับ เฮ้ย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 มันเห็น ผมเห็นคนแล้วนี่ไง โคตรโหด บอกเลย Soldier Overkill ฮะ ผมนี่มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ น้องๆ นั่นคนอีก แตกไหม ทำไมให้เขาไม่แตกอะครับน้องๆ โคตรสวยเลย ต้องเปลี่ยนเป็นสกาแล้ว เช็คครับ ไม่มี เขาหายไปไหนแล้ว หายจริง หายจริง ผมไม่เจอเขาแล้ว เก็บกระสุนก่อน กระสุนสกาน้อย อันนี้คือกระเป๋า เรามีแล้ว มีแล้ว เราไม่เอา เฮ้ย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 ข้างหน้า ข้างหน้า จัดการเลยฮะ วิ่งใส่ครับ อย่าไปกลัว ระดับ Soldier Overkill สบายครับ อยู่ไหนล่ะ เฮ้ย ผมนี่มันตาถั่วจริงๆเลยเว้ย นี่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  เสียงอยู่ข้างหน้า อะไรของผม วะ เออ ระวังดิ เจอแล้ว เจอแล้ว Soldier Overkill ยังมาทำชิล เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี กระเป๋าเต็มเหรอครับ เต็มต้องเอาของออก เดี๋ยวมันช้านิดนึงนะครับ โอเค ไปต่อ เข้าวง เข้าวง เฮ้ย เสียงอะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอ เจอครับ แตกไปดิครับ น้องๆ เจออีก เจออีก แตกไปอีกครับน้องๆ แค่นี้แบบยิงสบายมาก หรือว่ายัง easy อยู่ น่าจะเป็นแบบ
ก็จะต้องอยู่คนเดียว
ผมก็แบบฝึกเล่นนะฮะยังไม่ ถึงกับลงแรงน่าจะเล่นไปอีกสักพักนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าวงก่อน โหวงอยู่ในเขาบนเขา ทำไมเราขึ้นไม่ได้ต้องกระโดดใช่ไหม โอเคเอ้ยเจอคนเจอคน ผมจะดักยิงเลยนะฮะ ยิงเลย เป็นไงฮะ บอกแล้ว ระดับโฟกโซเยอร์ overkill อยู่แล้ว พลังโมไม่ค่อยมีแต่พลังม้าผมมีเยอะนะฮะ ระดับผมมันโหดระดับ number one อยู่แล้วครับ วิ่งเรื่อยๆวิ่งยาวๆครับผม นี่ครับนี่ครับเจอคนนะครับ เจอคนครับ แตกครับผม แค่นี้ไม่กระทบไส้ฮะ เขาอยู่ไหนอะ ไม่ได้ยินแต่เสียงน่าจะอยู่ข้างบนนะ ผมไม่สามารถ ขึ้นไปได้มันสูงมากครับ เติมเลือดไว้ก่อน บัฟเลือดไว้ก่อนนะฮะ น่าจะช่วงท้ายเกมแล้ว เขาอยู่ไหนกันครับ เหลือ4คนนะ ผมคิวไป16คนแล้วเนี่ย เจอคนฮะ โอ้ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งครับ เอ้า ชนะเลย โอ้โห มันโหดจริงๆครับโฟกโซเยอร์ Overkill นะฮะ จำชื่อนี้ไว้นะฮะ แบบสุดยอดนะครับผม โอ้โห คิวไป18คนนะฮะ ชิวๆครับ easy ก็มาดิครับ Booyah เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ จบไว้เท่านี้นะครับ ตาเดียวพอเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรมาติดตามกันใหม่นะฮะ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วย โอเคไหมครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย